โอเคครับผมระบบการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับสี่บอลเหลืองบอลเก้าสิบเอ็ดวันนี้ไลน์แมนสองคนนะครับเล่นข้าง มีปัญหาไหมครับ โอเคก้อย หัวครับเดิน หัวไม่ ไปก็ไป หัวครับ รับ ห้าเท่า ห้าสามสิบ สี่สิบ เอพัชรินทร์ครับ ห้าเท่า ครับ สามสิบ เกมเซตใหม่พัชรินสอง
C'est quoi alors ça
Non, j'en sais rien. C'est Rob qui m'a dit, mais il connaît rien, il sait rien.
เดี๋ยวได้
ชันเดชครับ แชมป์ในผู้หญิงเดียวนะครับรับถ้วยรางวัลนะครับและเงินรางวัล ห้าหมื่นบาทนะครับ
อื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาลงเทนนิสแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ PTT เอ็น เอส ดี เอ นะคะ และ SAT นะคะสำหรับการสนับสนุน แล้วก็ขอบคุณสนามเทนนิสศรีชะอำด้วยนะคะ ถึงแม้จะเป็นเร็วแต่ก็ชอบค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการแล้วก็น้องๆบอลบอย แล้วก็โค้ชเทรนเนอร์แล้วก็พี่ๆในทีมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Kan tidak oke.